หอการค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะ ร่วมกับภาคีเครือข่าย เปิดตัวโครงการเสริมสร้างศักยภาพ และพัฒนาขีดความสามารถ ด้านนวัตกรรม เพื่อผลักดันผู้ประกอบการหลากหลายธุรกิจ ก้าวสู่ธุรกิจระดับพันล้าน การแถลงข่าวและพิธีลงนาม MOU การขับเคลื่อน SME อีสาน ด้วยกลไกนวัตกรรมสู่ธุรกิจระดับพันล้าน ภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพ และพัฒนาขีดความสามารถด้วยนวัตกรรม จัดขึ้นที่ศูนย์นวัตกรรม และการวิจัยมิตรผล ชั้น 9 อาคารขอนแก่นอินโนเวชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดขอนแก่น หอการค้าจังหวัดขอนแก่นร่วมกับศูนย์ นวัตกรรม และการวิจัยมิตรผล และบริษัทแอดลิบเมเนจเมนต์จำกัด โดยการสนับสนุนจากหน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เปิดตัวโครงการเสริมสร้างศักยภาพ และพัฒนาขีดความสามารถ ด้วยนวัตกรรม เพื่อผลักดันสมาชิกหอการค้าจังหวัดขอนแก่น และผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจากหลากหลายธุรกิจ ที่ปัจจุบันมียอดขายมากกว่า100 ล้าน ให้สามารถก้าวสู่ธุรกิจระดับพันล้าน หอการค้าจังหวัดขอนแก่น เป็นหอการค้าแรกของประเทศ ที่ได้รับการไว้วางใจให้ทำหน้าที่เป็นศูนย์ขับเคลื่อน ตลอดจนเชื่อมโยงเครือข่ายนวัตกรรมในอีสาน
ค่ะนายชาญณรงค์บุริตกูลค่ะประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะได้ผลักดันให้เกิดการใช้นวัตกรรมในผู้ประกอบการต้องการให้ธุรกิจค่ะมีการเติบโตไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนแข่งขันกับการตลาดต่างประเทศจึงได้ร่วมลงนามกับ5บริษัทชั้นนำในจังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถด้วยนวัตกรรมมุ่งเน้นให้5บริษัทนะคะเฟ้นหานวัตกรรมใหม่ๆค่ะไปฟังเสียงท่านประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ก็จะมุ่งเน้นนะครับให้ 5 บริษัทนี้เฟ้นหานวัตกรรมใหม่ๆที่จะปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของ process ในการทำงานหรือเรื่องการนำสู่ตลาด ก็แล้วหลังจากนั้นเราจะนำไปสู่การตลาดเพื่อทำให้มีเป้าในการขยายธุรกิจขยายยอดขายนะครับเราคาดว่าจะทำให้ส่งผลย้อนกลับมาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มการจ้างงานเพิ่มการลงทุนแล้วก็ขยายโอกาสให้กับธุรกิจทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นๆใน supply chain ด้วยกันแล้วก็จะเป็นตัวอย่างในการที่จะปรับปรุงธุรกิจไปสู่ยุคข้างหน้าครับยุคแห่งการพัฒนาด้วยนวัตกรรม เรื่องของการพัฒนา BCG ที่ภาคอีสานมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ก็ขอนแก่นจะเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงแล้วก็ส่งเสริม แล้วก็พัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นของเรามากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะด้านนายเฉลิมพลมหาปิติค่ะผู้บริหารบริษัทแกลนอินเตอร์ฟู้ดจำกัดหรือว่าแบรนด์บ้านขนมคุณพัฒนานะคะกล่าวว่าหลักการของการทำธุรกิจค่ะต้องมองถึงความยั่งยืนในเบื้องต้นเรื่องของมุมมองวิสัยทัศน์ในอนาคตข้างหน้าค่ะว่าเราเนี่ยมีความเก่งทางด้านไหนเราควรเพิ่มในจุดไหนค่ะอย่างเช่นนวัตกรรมอะไรที่จะทำให้เรานะคะได้ก้าวเร็วขึ้นถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นค่ะไปฟังเสียงท่านผู้บริหารบริษัทแกลนอินเตอร์ฟู้ดจำกัดค่ะ
หลักการของการทำธุรกิจนะครับก็เรามองถึงความยั่งยืนเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับก็เรื่องของการมองวิสัยทัศน์ อนาคตข้างหน้าเราจะทำอะไรเราเก่งเรื่องอะไรนะครับแล้วก็เราควรจะเพิ่มเติมในจุดไหนนะครับอย่างเช่นนวัตกรรมแบบนี้มันทำให้เรา ก้าวได้เร็วขึ้นนะครับ อนาคตเป้าหมายก็จะเข้ามาใกล้ได้เร็วขึ้นนะครับเป้าหมายมีไว้ตลอดนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะอยากให้ฝากถึงนักธุรกิจรุ่นใหม่อะค่ะที่ จะมายืนอยู่ในจุดเดียวกับเรา
อ๋อ
ว่าเขาต้องทำยังไงบ้าง
ก็อันที่หนึ่งก็คือตั้งเป้าหมายนะครับแต่เป้าหมายไม่ใช่หมายความว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายเมื่อโอกาสสมควรก็ควรจะดูบ้างนะครับว่าเราควรจะเดินแบบไหนกันต่อนะครับเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลานะครับเรื่องของการไม่ย่อท้อนะครับก็ อย่าล้มเลิกอะไรเร็วๆนะครับมองกันไกลๆนะครับ